แอร์ไดกิ้นที่ นิคมอุตสาหกรรมอมตะนครที่ชลบุรีนะฮะก็คือสหภาพแรงงานเนี่ยก็คือเขาทำงานมาทั้งปีพอสิ้นปีแล้วทุกคนก็คาดหวัง
ค่ะ ชลบุรี
โบนัส
อยากได้โบนัสนะ
ก็ปกติในโรงงานเนี่ยค่าแรงมันไม่ได้แพงมากนะ
ใช่
ฮะเราจ่ายค่าแรงเป็นรายวันในขณะที่ต่างประเทศเนี่ยเขาจ่ายกันเป็นรายชั่วโมงนะเป็นรายชั่วโมงนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อรายวันค่าแรงมันไม่พอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
แรงงานก็หวังจะค่า OT
อา
แล้วก็สิ้นปีก็หวังโบนัส
โบนัสแล้วก็เงิน
โบนัสใช่
หวังเงินเพิ่ม
เพิ่ม
ค่ะ
มา
หรือแรงจูงใจอื่นๆของโรงงาน
ครับ
อย่างเช่นไดกิ้นในอมตะนครเขาบอกว่าใครทำงานครบ10
ค่ะ
ปีไม่ขาดไม่ลาไม่มาไม่สาย
อ่าไม่ขาดลามาสาย
ไม่มาไม่ได้ต้องมา
เออไม่ค่ะเรามาสาย
ไม่ขาดลามาสายนะฮะ
ไม่ขาดลามาสาย
ไม่ขาดลามาสายครบ10 ปี
ครับ
สุดยอดมากนะสำหรับตัว
จะได้ทอง3 บาท
โอ
ขอโท้ษถ้า10 ปีแล้วเนี่ยทอง3 บาทมันเท่าไหร่วะตู่
มัน20,000 กว่าบาท
22,000
20,000 แล้วปีนี้ทองเท่าไหร่วะ
22,000 ผมเช็คแล้ว
60,000 แล้ว
60,000 63,000
โอ้โห my god 60,000นี่3 บาท
เท่าอ่ะ
3 เท่า
นี่เท่าไหร่อ่ะโอ้โห
180,000กว่ากับ 190,000
180,000นะเพราะนั้นเนี่ยโรงงานก็ไม่ยอมสิครับ
ค่ะ
ครับ
นะ พนักงานก็ประท้วงกันใหญ่โตเลยนะครับ สรุปอย่างนี้นะฮะข้อมูลที่มันคลาดเคลื่อนกระจัดกระจายเนี่ยผมเอาข้อมูลล่าสุดของวันศุกร์เนี่ย
ค่ะ
คือโรงงานเนี่ยเขาสรุปนะคุยกันเนี่ยเขาจะจ่าย5 เดือนบวก
ครับ
12,000 บาท
ค่ะค่ะ
ครับ
เพิ่มเงินเดือนให้อีก 2% ส่วนเรื่องทองคำนั้นเนี่ยที่เคยสัญญากันไว้มีการเซ็นสัญญากับลูกจ้างด้วยเนี่ยเขาขอเปลี่ยนเป็นเงินได้ไหมให้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เงิน 40,000 บาททีนี้ทางฝ่ายสหภาพแรงงานแน่นอนนะ
ค่ะ
สหภาพแรงงานก็หมายถึงตัวแทน
ตัวแทนแรงงาน
แรงงานในโรงงานต่างๆ
ตัวแทนลูกจ้าง
ก็แล้วแต่ว่าโรงงานต่างๆจะมีสหภาพไหมบางโรงงานก็ไม่มีสหภาพนะ
ค่ะ
เขาต้องการ8 เดือน
ครับ
ค่ะ
และต้องการเงินเพิ่ม 24,000 หรือ 28,000 เนี่ยนะ
24,000 24,000พี่
ค่ะ
และขอเงินเดือนเพิ่ม
ครับ
ตอนแรก 6% แต่ต่อรองกันมาจนเหลือทั้ง
ค่ะ
3% นะ
ฮะ
ล่าสุดนะ
ค่ะ
3% นะครับนี่เขาก็ยืนการอย่างนี้ส่วนทองคำเนี่ยโรงงานไปเซ็นสัญญากับแรงงานเองคือคุณสัญญาเขาไว้คุณก็ต้องให้เขาไหม
อืม ค่ะ
ไม่พี่ติแต่ต้องบอกแล้วนะว่าจำนวนพนักงานที่อยู่ในเซ็ตที่ว่า10 ปีไม่ขาดลามาสายแล้วจะได้ทอง3 บาทเนี่ย
โอ้โหมีไม่กี่คนละมั้ง
เป็นร้อยพี่ประมาณ100
โอ้โหแล้วคุณเปรียบเทียบกับลูกจ้างของโรงงานนี่มีกี่พันคน
แต่เขาบอกว่าไอ้สัดส่วน100เนี่ยถ้าเกิดจ่ายตามนั้นน่ะ300กว่าล้านนะพี่นะ
ใช่ไหม ก็บริษัทมีกำไร 5,000 กว่าล้านนี่คุณดูไปย้อนไป
5,900
6,000 ล้านแล้วเนี่ย
เออ
คุณไปย้อนมากี่ปี 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ค่ะ
กำไรในเฉลี่ย 5,000 ล้าน 5,000 ล้านทุกปี
ก็คือพูดง่ายมีกำไรทุกปี
เฉลี่ย 5-6 พันล้าน
ส่วนเฉลี่ยมีกำไรทุกปีแต่บริษัทเนี่ยโรงงานเนี่ยเขาก็มีข้ออ้างกับพนักงานว่าเขาอยากกันเงินสดไว้เขาเรียกว่าเพื่อสภาพคล่องเพราะว่าคู่แข่งมันก็เยอะในตลาด
มีกำไรทุกปี ค่ะ อืม ใช่แล้วช่วงนี้เศรษฐกิจประเทศมันก็ไม่ได้ดีอะ
ก็ ถามว่า นายจ้างเขาก็มีสิทธิ์ต่อรองนะว่าเศรษฐกิจในประเทศก็ไม่ดีเดี๋ยวถ้าเกิดว่าทำอย่างนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าจะย้ายฐานไปทำที่เวียดนามไปเขมรเนี่ยเป็นยังไงอันนี้เขาไม่ได้พูดผมพูดเอง
ค่ะ ค่ะ
<laughs> คือปกติทั่วไปเวลาโรงงานเนี่ย
ค่ะ
โรงงานโดยเฉพาะโรงงานต่างชาติถ้าเขามาผลิตในไทยเนี่ยเขาก็มักจะใช้พวกเหล่านี้เป็นข้ออ้างได้ว่า
ค่ะ
เดี๋ยวย้ายฐานการผลิตนะเดี๋ยวถ้าเลิกจ้างขึ้นมาก็แพ้แตกกันพอดี
ใช่
ครับ
อะไรเงี้ย
ก็ตั้งหลายพันคนนะอืม
ตกงานกันนะ
แต่ว่า
ค่ะ
ก็ตกลงกันไม่ได้ฮะ
ฮะ
สุดท้ายนายจ้างก็ใช้การ ปิดงาน
ปิดงาน
ครับ
ก็คือไม่ได้ไล่ลูกจ้างออกนะ
ค่ะ
คือปิดงานก็คือ
หยุดทุกอย่างฮะ
หยุดทุกอย่างก็คือหยุดในที่นี้คือหยุดลูกจ้างไม่ต้องทำงานก่อนแต่ว่าโรงงานนั้นสามารถจะเดินสายพานการผลิตได้ไหม
หยุดทุกอย่างเลย ครับ
ด้วยการจ้างเอาซอร์สนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม แล้วแต่เขา
ซึ่ง
ปกติที่ผ่านมาเวลาดูข่าวประเภทนี้ส่วนมากจะชอบเจอลูกจ้างสไตร์นะคือส่วนมากจะเป็นลูกจ้างอะหยุดงาน
อันนี้เป็นทางโรงงาน
อันเนี้ย ตู่บอกเลยว่านานๆที่จะเจอมาทีว่าโรงงานแบบสั่งปิดงานเอง
เออ
คำถามคือเมื่อมันเจรจากันไม่ได้มันก็ต้องร้อนไปถึงแรงงานจังหวัด
ค่ะ
ครับ
นะฮะก็จะต้องมีเขามีโครงสร้างพวกไตรภาคีอ่ะนะฮะมีตัวแทนรัฐ
ค่ะ
อืม
ตัวแทนนายจ้างตัวแทนลูกจ้าง
ค่ะ
หรือแม้แต่ถ้าเรื่องนี้มันใหญ่โตพอที่จะให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานลงไปดู
ครับ
ก็ได้เช่นเดียวกัน
ก็เห็นเขาบอกว่าเขาจะเจรจากันวันที่8
ไม่จริงๆนะตู่นะ
ค่ะ
เวลาปลายปีเนี่ยผมชอบดูข่าวโรงงานต่างๆประกาศให้โบนัสเพราะว่าโรงงานพวกนี้เขาจะให้โบนัสเยอะ
อืมอืม
ค่ะ
ครับ
เพราะอะไรเพราะว่าค่าแรงลูกน้องมันถูก
ค่ะ
อืมอืม
ค่าแรงมันหมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาทเขาก็ให้โบนัสกัน5
อืม
เดือน6 เดือนเพราะฉะนั้นผมก็จะไปนั่งดูเพราะว่าสิ้นปีเขาได้กันเท่าไหร่เนี่ย
อืม
เพื่อมาสะท้อนว่าเราจะได้รู้สึกว่าอ๋อมันก็เป็นเช่นนั้นเองแสดงว่าวงการอุตสาหกรรมของบ้านเรามันยังขับเคลื่อนได้
ค่ะ
ฮะ
แต่ว่าอย่างที่บอกฮะว่าเมื่อโรงงานกับลูกจ้างคุยกันไม่ได้
อืม
มันก็เลยหวยมาออกที่การปิดงาน
ก็สรุปว่าเราพูดได้ว่านี่คือการแข่งกันอึดถูกไหม
ก็ต้องแข่งกันอึด
เพราะว่าลูกจ้าง
ค่ะ
แข่งกันอึด
เองอ่ะเดือนหน้าต้นเดือนน่ะ <laughs> ก็ไม่มีเงินเข้าแล้วนะ
แต่แข่งกันอึดเนี่ยคนที่จะไม่ได้ประโยชน์ก็คือ
ครับ
รัฐบาลนะเพราะ
ค่ะ
อืมอืม
ว่ามันจะเกิดปัญหาเพราะว่ากลุ่มแรงงานเขาไม่ได้เงินเดือนเนี่ยเขาก็ต้องมาเรียกร้องรัฐบาลให้รัฐบาลไปกดดันโรงงานอยู่ดี
อืม ค่ะ ค่ะ อา
คุณนึกออกป่ะ
สุดท้ายก็คือคนกลางนี่แหละ
และโรงงานเนี่ยไปปิดงานแบบไม่มีเหตุมีผลทางสังคมเนี่ย
ครับ
มันก็เสียชื่อบริษัทมันก็เป็นเรื่อง good governance นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตามมาดูกันต่อว่า
อืมค่ะ
อืมอืม
ใครจะอึดกว่ากันนะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วพี่ติคะเราพวกเราสองคนนี้จะได้โบนัสยังไงคะ
ก็แน่นอนนะฮะก็บริษัทมีกำไรเนี่ยเขาก็มีโบนัสอยู่แล้วแต่ผมไม่สามารถบอกคุณได้หรอกว่าได้เท่าไหร่นะครับ
ครับ
เอาเป็นว่าคุณพอได้กินข้าวเหนียวหมูปิ้งนะพอได้ดูหนังสักรอบหนึ่ง
ค่ะ
หนังกลางแปลงด้วย
หรือว่า
พี่
คุณจะชวนแม่คุณพ่อคุณเนี่ย
ค่ะ
เออ
ไปกินหมูกระทะเนี่ยผมรับประกันได้ว่ามีหนึ่งมื้อ
อา เออ
โอเคนะฮะ
โอเคค่ะ
อย่างน้อยๆหนึ่งมื้อ
อย่างน้อยๆได้อย่างน้อยๆได้
อย่างน้อยมื้อ คุณอาจจะไปนั่งกินที่พารากอนก็ได้
เอาละ
ค่ะ
อ๋อ
คุณอาจจะไปนั่งกินที่ตอนนี้ห้างที่ไหนมันดังที่สุดในบ้านเราอะ
ไอ้เนี่ยดุสิตปาร์คดุสิตปาร์ค
วันแบงคอกเหรอ ดุสิตปาร์คอันใหม่ค่ะ
เอาดูสิทธิ์พาร์ค
เออ
ก็น่าจะพอได้สักมื้อหนึ่งนะ
ค่ะ
อันนี้คุยกันเล่นๆนะไปเรื่องอื่นเลยฮะคุณเบนครับ
เออ